สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีตู้ราคาแสบดากมาฝากพี่น้องแล้วกันนะครับผมมีทั้งหมด หกใบนะครับที่เอาขึ้นรถไปไม่ได้นะครับตัวนี้ใครที่จะเอาก็โทรมาแล้วกันนะครับผีเสื้อยี่สิบเอ็ดนิ้วครับพี่น้องนี่นะผีเสื้อยี่สิบเอ็ดนิ้วขอบเหล็กแน่นหนาสองนิ้ว ใครที่ชอบหน้าเปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วงานสวยมากนี่ โอ้ อันนี้สวยจริงพี่น้อง สวยมากนะครับสเปคคอนเลเพจ นะครับผมนี่เป็นตู้ใหม่เลยนะครับผม อ่าเป็นตู้ใหม่เลยนะรับประกันใหม่ๆนี้ให้เตะเลยครับผมนะฮะ ตัวนี้มีทั้งหมดสองใบตู้ผีเสื้อหน้าเปิดยี่สิบเอ็ดนิ้วขอบเหล็กมือจับเหล็กนะครับผมตัวนี้ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทมีทั้งหมดสองใบเด้อพี่น้องเด้อเป็นผีเสื้อหน้าเปิดยี่สิบเอ็ดนิ้วครับพี่น้องรับประกันว่าใช้งานแค่ครั้งเดียวพี่น้องเหมือนได้ตู้ใหม่เลยนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทมีทั้งหมดสองใบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใครเอาจวดเลยครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ บี วี นะครับตัวนี้เป็น บี วี สูตรเต็มเด้อน่าจะสูงแปดสิบ นะครับเป็นรุ่นฝาบนตัวนี้ผมให้ราคาเสพดากกันไปเลยนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้องอันนี้มีสองใบนะนะครับมีทั้งหมดสองใบเป็น บี วี นะครับผมนี่ นะฮะ สวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมนี่นะฮะโอ้เวรี่กูดเลยครับผมใครที่หาอยู่เด้อนะครับ บี วี ฝาบนนะครับตัวนี้มีสองใบนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับผมนะฮะ จะมีในส่วนของตู้ตัวนี้นะครับผมเจ้าของบอกว่าเสียงดีมากนะครับเป็นตู้ทำใหม่มาเลยนะครับผมเพจไม้ยี่สิบมิลอย่างดีทำมาให้นะครับเดี๋ยว เอ่อตัวนี้ มันไม่แน่ใจอะพี่น้องว่ามันเป็นสูตรอะไรนะครับผมแต่สวยมากนะครับตัวนี้ ใบละ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับนี่นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นสูตรอะไรนะครับพี่น้องนี่มันคล้ายๆเทอร์โบอะนะฮะใบเล็กมากครับผมนี่ นะฮะตัวนี้นะครับผม นะเอ่อมีมือจับเหล็กให้เป็นสเปคคอนให้เรียบร้อยเลยครับผมนี่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใครหาอยู่รีบจวดเลยนะครับผมสภาพสวยมากนะครับตัวนี้ อ่ะคลิปนี้มาสั้นๆแล้วกันนะครับผมมาให้ชมในส่วนของตู้ที่ เอามาให้ชมที่ขนขึ้นรถไปไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่ขึ้นรถเดี๋ยวไปว่ากันที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็จะมีเทอร์โบมีเจบินมีเสียงกลางชุดแขวนบริษัทสลักพร้อมสวยๆเลยครับพี่น้องอันนี้เดี๋ยวผมไปแจ้งราคาแล้วกันว่ามีตัวไหนบ้างแต่ว่าผมขออนุญาตให้ชมในส่วนของสินค้าที่ผมเอาไปไม่หมดนะครับเดี๋ยวฝากไว้อยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวผมมาเอานะครับใครที่จะเอาก็ล็อกไว้ได้เลยใครจะเอา บี วี ใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้นะฮะเอ่อสวยๆเลยพี่น้องนี่นะครับผมไม้เทยี่สิบมิลตราภูเขาครับไหมนะฮะไม่แน่ใจนะฮะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตราภูเขาไหมแต่ดูโดยรวมแล้วผมเห็นว่ามันสวยผมบอกแล้วครับถ้าไม่สวยผมไม่เอาขึ้นรถผมนะ นะครับแล้วก็จะเป็นผีเสื้อตัวนี้นี่โอ้ สวยมากพี่น้องเอ้ยนี่นะเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากครับผม เพราะว่าเหมือนได้มือหนึ่งเลยเด้อตู้ตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็เบอร์โทรศัพท์ที่ลงให้เลยครับ